ชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ คุณจะต้องใช้ความคิดในการทำงานค่อนข้างมาก แต่คุณนั้นก็จะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานต่างๆได้เป็นอย่างดี อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของงานใหม่ๆ ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานจากความคิดความสามารถของคุณได้เป็นอย่างดี สำหรับชาวราศีกรกฎบางคนจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนโดยเฉพาะบริวารลูกน้อง จะคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณได้ดีเป็นอย่างมาก จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและทำงานได้อย่างง่ายดาย รวมถึงในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎถือเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการงาน จะมีงานเข้ามาหลายอย่างให้คุณได้จัดสรรหรือว่าได้เลือกที่จะจับงานไหนหรือไม่จับงานไหน คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นที่ไว้วางใจของคนที่จะให้งานคุณได้เป็นอย่างดี ทำให้ช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างที่จะฟู่ฟ้า ประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องการงาน และคุณก็จะทำได้อย่างรอบคอบและมีชื่อเสียงเกียรติยศในอนาคตอย่างแน่นอน ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ ในเดือนกันยายนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะเกี่ยวกับโชคลาภและเงินทอง คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมาแบบฟุกๆ งานอะไรก็แล้วแต่หรือก่อนหน้านี้คุณผ่านมาที่จะเหนื่อยหรือว่าค่อนข้างที่จะติดขัดเรื่องของเงินทอง เดือนนี้การเงินของคุณก็จะคลี่คลาย โครงการใหม่ๆที่คุณตั้งความหวังไว้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ทำให้ได้เงินทองอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ในเรื่องของการเงินที่คุณคิดว่าอาจจะไม่ได้แล้ว ก็จะได้กลับคืนมาอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน หรือให้โอกาสทางด้านการเงินของคุณได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงแม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชค ก็จะมีโอกาสที่จะมีได้โชคอย่างลับๆ อย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อน ก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีในเรื่องของการเงินที่คุณจะมีสภาพคล่องที่ดีทีเดียวของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายน สำหรับคนโสด คนโสดในช่วงนี้คุณอาจจะมีความมุ่งมั่นหรือเป้าหมายที่จะมีคู่ครอง แต่คุณนั้นอาจจะต้องยืนได้ด้วยตัวของตัวเองเป็นหลักในช่วงนี้ไปก่อน เพราะคุณนั้นเป็นคนที่อาจจะมีเป้าหมายหรือคุณค่อนข้างที่จะมีสเปคในการที่จะเลือกคู่ครองที่จะมาเป็นคู่ของคุณ ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครๆก็จ้องมองคุณหรือจับตาดูคุณอยู่ ทำให้คุณนั้นอาจจะรู้สึกอึดอัดได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่ก็ยังดีว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นที่หมายตาของคนหลายๆคน ทำให้คุณนั้นได้มีโอกาสได้คัดสรรคนที่จะเข้ามาหาคุณได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกัน สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะมีการปรึกษาหารือกันในการวางเป้าหมายใหม่ๆ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความคิด มีความปรารถนา หรือมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่คุณจะลงหลักปักฐานกับคู่ครองของคุณในช่วงเดือนนี้ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหรือเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างความรักความมั่นคงให้กับคุณและคู่ครองของคุณให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อย่างที่คุณนั้นชื่นอกชื่นใจได้เลยทีเดียว